สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้ก็มีโมเมนต์ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าชื่นใจจริงๆครับสำหรับการที่สาวไทยของเราได้ไปโลดเล่นในลีกต่างประเทศนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเตยหัตถยาบำรุงสุข บอลเร็วคนเก่งของทีมชาติไทยของเราครับ ที่แน่นอนว่าตอนนี้เธอก็กำลังลงเล่นให้กับทีมโตโยต้าอีกหนึ่งสมัยนะครับ แล้ววันนี้เธอก็ได้ลงสนาม ก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น เมื่อเตยได้มีการยกมือไหว้เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะลงสนาม แล้วก็มีการมาแปะมือกัน เพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจที่ดีให้แก่กัน ซึ่งหลังจากที่เตยไหว้เพื่อนๆนั้น เพื่อนๆในทีมโตโยต้าทุกคนก็ไหว้เตยกลับนะครับอย่างนอบน้อม ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ สาวไทยของเราเปรียบเสมือนทูตวัฒนธรรมจริงๆครับ การไหว้ถือเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างของคนไทยของเรานะครับ แล้วตอนนี้การไหว้ได้เป็นที่รู้จักของต่างชาติมากขึ้นแล้วจริงๆ ซึ่งสาวไทยของเราไปอยู่ทีมไหน ชาวต่างชาติเขาก็ซึมซับวัฒนธรรมดีๆของไทยไปด้วยนะครับ น่ารักและสุดยอดมากๆเลยครับสาวไทย